ครับ มีตัวพลาสติกนะครับ พลาสติกความหนาแน่นสูงนะครับ เจาะรูมาแล้วนะครับ ตัวนี้เขาใส่ชิ้นงานมา อย่างเช่นเขาใส่ชิ้นงานในพวก อะไรนะ ที่เป็นหลอดอะไรของเขาอะนะครับ เนี่ยเขาจะเสียบหลอดมาไม่ให้มันกระแทกกันนะครับ แต่ในที่นี้ผมเอามาใส่เครื่องมือใส่อะไรพวกนี้นะครับ ใส่ดอกสว่านใส่อะไรพวกนี้นะครับ ใครจะมีแนวประยุกต์ใช้อย่างอื่นเนี่ย ก็ใช้งานได้นะครับ แถวหนึ่งมีสิบอันนะครับ แล้วก็มีสิบแถวก็ประมาณร้อยรูนะครับ ทีนี้ความกว้างรูเนี่ยนะครับ ขนาด สิบเอ็ดจุดหก นะครับ ที่แคบสุดเนี่ยนะครับ เขาจะ chamfer ไว้นะครับ ตัวนี้ สิบเอ็ดจุดหก แล้วก็ด้านบนเนี่ย สิบสามจุดหก นะครับ ก็ตีเป็น สิบเอ็ดจุดหก แล้วกันนะครับ รูที่สวมนะครับ ขนาดความกว้างนะครับ ยี่สิบเอ็ด เซนครึ่ง คูณ สิบแปด เซนครึ่งนะครับ หนา หนึ่ง เซนนะครับพลาสติกความหนาแน่นสูงนะครับ เนี่ยบิดไม่ไปเลยนะครับ เอาไว้เสียบงานเสียบอะไรพวกนี้ เสียบน็อตเสียบอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ เสียบเครื่องมือวางเครื่องมือนะครับ เอาวางสองชั้นแล้วก็วางก็ได้นะครับ มีรูอะไรให้เรียบร้อย อย่างดีเลยนะครับ มีจำนวนมากนะครับ ใครต้องการก็คือมาสั่งได้เลยนะครับจะ